ฮะ
กราบขออนุญาตเจ้าค่ะ
ยากไหม
เมื่อคืนนี้หนูปฏิบัติหนูปวดหนูเจ็บขามากหนูก็คิดว่าการปฏิบัติคือการฝึกตาย แต่นี้ถ้าเกิดจะตายนี่ทุกขเวทนาความเจ็บปวดมันจะต้องมีมากกว่านี้
อ่า
แต่นี้เมื่อมันจะเป็นอย่างนี้จะเอาจิตไว้ตรงไหนมันถึงจะไปสู่สุคติ
อ่า
หนูหนูเกิดปัญหาขึ้นมาในใจตัวเองค่ะ
อืม
หนูก็ไปเปิดหนังสือเตรียมพร้อมอ่านฉายไปฉายอ่านมันก็ยังไม่แจ้งในตัวว่าหนูจะทำอย่างไร
อืม
ในเมื่อทุกขเวทนามันเป็นอย่างนี้
แต่เวลาตายมันจะไปยังไงเลย
จะจะทำยังไงจิตมันถึงจะไปสู่สุคติได้เพราะว่าความทุกข์ระทมในความปวดเจ็บเนี่ยมันมากเหลือเกินมันจะแยกออกไปกันอย่างไร
อ่า อืม เอาพิจารณานั้นทุกข์ถามถึงเรื่องทุกข์มันถึงชัดเจน เรื่องไปสู่สุคติไม่สู่สุคติไม่ต้องถามให้ดูอันนี้ให้ชัดเจน
ทุกตรงทุกก่อนใช่ไหมครับ
อ่า ทุกข์มันเกิดคนมันเกิดขึ้นจากอะไรอะไรเป็นทุกข์ หนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่หรือเป็นทุกข์ หรือทุกข์มาเป็นหนังเนื้อเป็นกระดูกหรือหนังเนื้อกระดูกเป็นทุกข์ถามกันหรือใจเป็นทุกข์ ย้อนกันถามกันนี่เรียกว่าถามหาความเหตุหาความจริงนะ
ใจมันไปเก็บเอาความปวดเนี่ยค่ะมาเจ็บ
นั่นล่ะที่นี่เวลามันเวลาเราซักถามจริงแล้วทุกข์มันสักแต่ว่าทุกข์มันไม่มีความหมายของมันมันไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์นะ อ่าที่นี่ใจไปให้ความสำคัญแก่มันว่ามันเป็นทุกข์เป็นทุกข์แก่ส่วนใดเช่นเป็นทุกข์แก่กระดูกเช่นหัวเข่าปวดหัวเข่ามากว่าหัวเข่าเป็นทุกข์ถ้าคนตายแล้วเอาหัวเข่าไปเผาไฟหัวเข่าเป็นทุกข์ไหมหัวเข่าก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเห็นไหมล่ะไล่กันไปไล่กันมาเข่าก็ไม่เป็นทุกข์ ทุกข์มันก็ไม่เป็นทุกข์กันสำหรับมันมันไม่มีความหมายแล้วใจนี่ไปให้ความสำคัญเสียใจก็ไม่ได้เป็นทุกข์ถ้าใจไม่หลงพอย้อนไปมามันจะรู้ที่นี่นะนี่แหละจิตมันจะหดตัวเข้ามาเป็นตัวของตัวนี่แหละสร้างสวรรค์นิพพานขึ้นที่นี่เข้าใจไหมพอเห็นอันนี้รอบแล้วจิตจะถอยจากนั้นมาเป็นตัวของตัวแต่ก่อนมันไปยึดอันนั้นมาเป็นเรานี่เป็นของเราแข้งเราขาเราอืมทุกข์ก็เป็นของเราอะไรเป็นของเราไปหมดมันเลยไปกวนนั้นสร้างไฟเผาตัวเองทีนี้พอพิจารณาสิ่งนี้ว่าต่างอันต่างจริง หนังเนื้อเอ็นกระดูกเวลาตายแล้วไปเผาเขาไม่เห็นว่าอะไรเวลานี้เป็นทุกข์ มันมันทุกข์เพราะอะไร เนี่ยถามอย่างนั้นนะ แล้วขั้นห้าขั้นว่าทุกข์มาเป็นกายจริงแล้วทุกข์เกิดแล้วดับไปทำไมกายยังไม่ดับ ถ้าว่าทุกข์มาเป็นกายจริงแล้ว ทุกข์ต้องตั้งอยู่จนกระทั่งถึงถึงกายดับใช่ไหมนี่มันเกิดขึ้นชั่วคราวดับไปชั่วคราวอันนั้นก็เป็นอันนั้นอันนี้ก็เป็นอันนี้อย่างนี้เข้าใจเหรอ นี่เรียกว่าพิจารณาซักมันทุกข์มากเท่าไรสติปัญญายิ่งหมุนติ้ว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  แล้วต่อไปมันก็รอบของมันเพราะเรามันมัน มันลื้อถอนเข้ามาปุ๊บเข้ามาหาหัวใจใจเป็นตัวมายา เมื่อใจไม่เป็นมายาโกหกเจ้าของที่อย่างเดียวใจเป็นใจสิ่งนั้นกายก็เป็นกายทุกข์ก็เป็นทุกข์ต่างอันต่างจริงกระทบกันหนักเบามากน้อยเพียงไรไม่หวั่นนั่นเพราะใจรู้เป็นตัวของตัวแล้วใจต่างหากเป็นผู้เอ็นเอียงนี่เข้าใจหรือ นี่ให้พิจารณากันอย่างนี้เมื่อสู้วันนี้ไม่ได้เอาวันหลังพิจารณาอีกแต่อย่าคาดจะหมายนะเอาปัจจุบันเป็นต้นเหตุเลย อย่าอย่าไปคาดหมายวันนี้เรารู้อย่างนี้วันหลังจะให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องต้องสร้างความรู้ขึ้นใหม่ปัจจุบันปัจจุบันแก้กันในปัจจุบันวันเข้าใจเหรอ อันนี้หลวงตามาเล่นแล้วพอแล้วพูดให้ฟังนี่นะ มาฟังที่ว่าก้นแตก เนี่ยฟาดกันอย่างนี้แหละ ไม่ได้คำนึงถึงก้นแตกถามหาแต่เหตุกับผลคือความจริงอย่างว่าสุดท้ายต่างอันต่างจริงมันจะตายเวลานั้นมันก็ไม่หวั่นเห็นไหมล่ะทุกข์กันไหนไหนทุกข์ก็เป็นเรื่องของทุกข์กายเป็นเรื่องของกายจิตเป็นเรื่องของจิตไม่มีอะไรได้เสียต่อกันนั่นเวลามันพิจารณาแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่มีใครบอกมันก็รู้นะเข้าใจเหรอ นี่เรียกว่าทุกขังอริยสัจจังทุกข์เป็นของจริงๆอย่างนี้ไม่กระทบกัน กายก็เป็นอริยสัจจิตก็เป็นของจริงกายเป็นของจริง ทุกข์ก็เป็นของจริงต่างอันต่างจริงแล้วไม่กระทบกันต่างอันต่างอยู่ท่านเข้าใจเหรอ เอาแค่นั้นก่อนนะภาวนาให้ไปภาวนาให้สร้างบางที่ใจนี่โถสำคัญมากไม่มีใครเรียนได้นะรู้ได้ มีพุทธศาสนาเท่านั้นเป็นเอกเลย ติดตามร่องรอยของใจที่มันเกิดมากี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์มาถึงปัจจุบันแล้วมันจะยังจะพาเกิดพาตายตัวใจเองไม่ตายนะออกจากร่างนี้มันไปเอาร่างใหม่มาเป็นเรียกว่าเกิด แล้วร่างนั้นดับเรียกว่าตายแล้วอันนี้มันไม่ตายมันออกแล้วไปนี่ไปตามบุญตามกรรม ถ้าถ้าถ้ากรรมดีมันก็พาไปสูงถ้ากรรมต่ำกดลง ให้ตายไม่ตายไปจมในนรกก็ไม่ชิบหายใจไม่เคยตายเพราะฉะนั้นจึงทนทุกข์ทรมานมากเลยที แล้วถึงนิพพานเป็นธรรมธาตุตายที่ไหนนั่นฟังเรียนจนกระทั่งจบถึงขั้นที่ว่านิพพานธาตุ กิเลสพังลงไปแล้วไม่มีอะไรในแสนโลกธาตุแดนโลกธาตุเท่าเส้นผมที่จะมาผ่านที่เป็นความทุกข์ไม่มี มีกิเลสเท่านั้นนะที่นี้เลย พอกิเลสพังแล้วไม่มีอะไรเลยโล่งหมดเลย นานอย่างนั้นท่านพ้นทุกข์อ๋อพ้นอย่างนี้เองพ้นทุกข์ ก็อยู่กับธาตุกับขันธ์ไปวันหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยก็รู้ว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยตัวมันเองมันก็รู้ว่ามันไม่ มันมันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเราไปรับทราบให้เฉยแล้วเราไม่เราไม่ติดเราก็เป็นเรา เมื่อเวลาถึงกาลเวลาแล้วมันก็ผ่านลงไปนี่ก็ดีดออกหมดความรับผิดชอบนะเท่านั้นเองนี่แหละจิตตรงนี้ตามให้ทันนะ นี่แหละพุทธศาสนาสอนเป็นศาสนาชั้นเอกสอนตั้งแต่ต้น มาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน คือตัวกิเลสมันจะพาให้เกิดไปอีกกี่กับกี่กันเหมือนที่เป็นมาแล้วพอทำจับเข้าไปทันตัวมันแล้ว ฆ่าอันเนี้ยขาดสะบั้นลงไปจากใจแล้วตัดหมดอดีตเป็นมาแล้วไม่ยุ่งที่เป็นอนาคตไม่มีทางที่จะเป็นไปแล้วตัวตัวพาพาเป็นให้พาเกิดพาตายคือตัวนี้ฆ่าลงแหลกไม่มีเหลือแล้วดีดผึงเข้าใจไหมล่ะ โอ้ว่านี้ว่าจะไม่เทศเลยไปอีกแล้วนี่กำลังจะลุก เอาละไปพอ พอเลย อ่า